มาถึงหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ข้อที่สาม นุชใช้น้ำปลาปรุงอาหารไปเศษสองส่วนยี่สิบห้าของน้ำปลาที่มีอยู่ ใช้ไปเศษสองส่วนยี่สิบห้า ความหมายก็คือทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดมี ยี่สิบห้า ส่วนนะ ใช้ไปสองส่วนนะครับ จากที่มีอยู่ ทีนี้เศษสองส่วนยี่สิบห้าเนี่ยคิดเป็น ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร นุชเหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตร พอจะนึกภาพออกไหมครับ โจทย์ข้อนี้คล้ายๆกับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเหมือนกันนะครับ ถ้าจะทำข้อนี้ได้ก็คือต้องเข้าใจวิธีการคิดแบบข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องเพิ่ม step ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ คิดว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้คิดว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ คิดว่าเหลือเท่าไหร่ก็คือต้องเอาไปหักลบกันนะครับ หรือว่าคิดในเรื่องของส่วนกลับของกัน แล้วแต่วิธีการคิด มีวิธีการคิดได้หลากหลายนะครับ ฉะนั้นถ้าเราคิดแล้วเพื่อนหรือคุณครูเฉลยออกมาแล้ว วิธีที่การคิดที่แตกต่างกันนั่นก็คืออยู่ที่ลักษณะของ การลำดับการคิดแบบไหนนะครับ ต้องทำความเข้าใจของการคิดแต่ละแบบนะครับ จะแสดงวิธีคิดให้เราดูหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือหาว่าน้ำปลาที่มีอยู่เนี่ยทั้งหมดมีกี่มิลลิลิตร แล้วค่อยเอาไปลบกับ ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร ก็จะรู้ละน้ำปลาเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นวิธีการคิดนี้เริ่มยังไงนะครับ ลองแสดงวิธีการคิดกันก่อนนะครับ ก็คือเรามีน้ำปลาที่มีอยู่ใช่ไหมครับ ไม่รู้เท่าไหร่ครับ แต่รู้ว่ามันมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ส่วนแน่ๆ เพราะว่าโจทย์บอกว่าเศษสองส่วนยี่สิบห้าของน้ำปลาที่มีอยู่เนี่ยถูกใช้ไป นะครับ ฉะนั้นมันถูกใช้ไปเศษสองส่วนยี่สิบห้า แสดงว่าทั้งหมดมันมี ยี่สิบห้า ส่วน นะครับ เราก็จะเอา ไปคิดนะครับว่า ทั้งหมด ยี่สิบห้า ส่วนนั้นมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาไปลบซะ อ่า เท่าไหร่ครับ จากโจทย์ ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร เราก็จะรู้ น้ำปลา ที่เหลือนะครับ ว่าเหลือเท่ากับเท่าไหร่ คือหาให้เจอก่อนนะครับ ว่าหาให้ได้ก่อนครับว่า น้ำปลาทั้งหมดมีเท่าไหร่ แล้วเอาไปลบกับที่ใช้ไปก็คือ ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร หรือ สองส่วนยี่สิบห้า นั้นนะครับ เราก็จะรู้น้ำปลาที่เหลือแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการคิดคิดยังไงนะครับ เราแสดงวิธีทำครับ เราบอกกับเขาไปเลยอันดับแรกนะครับว่า ใช้ไปนะครับน้ำปลาเนี่ยเศษสองส่วนยี่สิบห้าของที่มีอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่าน้ำปลา ยี่สิบห้า ส่วนใช้ไปสองส่วน นะครับ เราก็จะได้ว่าน้ำปลาสองส่วนคิดเป็นเท่าไหร่ครับ คิดเป็น ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร ฉะนั้นน้ำปลาหนึ่งส่วนเราเอามาคิดหนึ่งส่วนอีกแล้วเห็นไหมครับ คิดเป็นส่วนย่อยก่อนนะครับ ก็คือเอาไปหารนะครับ ห้าสิบสี่ เอาไปหารสองเพื่อที่จะได้หนึ่งส่วนออกมา ฉะนั้น ถ้า ยี่สิบห้า ส่วนก็คือ เศษ ห้าสิบสี่ ส่วนสองคูณด้วย ยี่สิบห้า คูณกลับไปที่ ยี่สิบห้า นั่นเองครับ ฉะนั้นน้ำปลาทั้งหมดมีอยู่ หก ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แสดงว่าอะไรครับ น้ำปลาเหลือเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดมี หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ใช้ไป ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร แสดงว่าต้องเอาไปลบกันนะครับ ดังนั้นนุชเหลือน้ำปลาเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ก็คือทั้งหมด ลบด้วย ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร ที่ใช้ไปตามโจทย์นะครับ เท่ากับเหลืออยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิลิตร ครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิลิตร ครับ มาดูข้อที่สี่ก็ยังคล้ายกับข้อที่สามนะครับ อ่านโจทย์ดูก่อนนะครับ ป้านวลขายน้ำดื่มไปเศษเจ็ดส่วนสิบของจำนวนน้ำดื่มที่มีอยู่ก็หมายถึงอะไรครับ มีสิบส่วนนะครับ ทั้งหมดป้าไม่ได้มีสิบส่วนนะครับ แต่ขายไปเจ็ดส่วน แล้วยังเหลือน้ำอีก หนึ่งร้อยห้าขวด ป้านวลขายน้ำดื่มไปกี่ขวด ตีความให้ชัดๆครับว่ามันเป็นยังไงครับ เศษเจ็ดส่วนสิบคือที่ขายไป ฉะนั้นหนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้าคือที่เหลือนะครับคนละเรื่องกันกับเศษเจ็ดส่วนสิบนะครับ สิบส่วนนะครับ ขายไปเจ็ดส่วน เหลืออยู่ เหลืออยู่กี่ส่วนครับ แสดงว่าเหลืออยู่สามส่วนเนาะ เพราะว่าสิบส่วนขายไปเจ็ดแสดงว่าเหลืออยู่สาม ไอ้สามส่วนเนี่ยนะครับ ก็คือเศษสามส่วนสิบเท่ากับหนึ่งร้อยห้าขวดนะครับ จากโจทย์ข้อนี้ แล้วเราถึงจะทำการคิดได้นะครับ ลักษณะของวิธีการคิดเราก็เขียนเป็นแผนภาพออกมานะครับ แสดงให้เขาเห็นนะครับว่ามีทั้งหมดอยู่สิบส่วนนะครับ ขายไปเศษเจ็ดส่วนสิบส่วน ขายไปอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ เศษเจ็ดส่วนสิบส่วน ทีนี้เหลืออยู่ครับ ฝั่งขวาคือเหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าขวด ไม่ได้บอกเป็นเศษส่วนนะครับ แต่เรารู้ครับว่าเหลืออยู่เศษสามส่วนสิบส่วนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะโจทย์มันบอกไว้ว่าขายไปเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบ ฉะนั้นมันจะต้องมีทั้งหมดเท่ากับเศษสิบส่วนสิบใช่ไหม ฉะนั้นเศษสิบส่วนสิบลบเจ็ดก็เลยเหลือเศษสามส่วนเจ็ดนะครับ ฉะนั้นส่วนหนึ่งร้อยห้าขวดนี้ก็คือเศษสามส่วนสิบนะครับ ฉะนั้นวิธีการคิดของเรานะครับ เราก็จะต้องคิด โดยทำการแสดงวิธีทำ เอาข้อมูลที่เรารู้นะครับ ถ้าฟังอธิบายตะกี้นี้นะครับ เรารู้ว่าเรามีทั้งหมดอยู่สิบส่วน นั่นหมายถึงเศษสิบส่วนสิบนั่นเองคือจำนวนน้ำที่ป้ามีอยู่นะครับ แล้วป้าก็ขายไปเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบส่วน ฉะนั้นป้าเหลือน้ำดื่มเท่ากับ เศษสิบส่วนสิบลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบก็คือเศษสามส่วนสิบนั่นเองนะครับ และไอเศษสามส่วนสิบนี้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าขวดครับ ฉะนั้นแสดงว่า สามส่วน คิดเป็นหนึ่งร้อยห้าขวดนะครับ ฉะนั้นหนึ่งส่วนล่ะครับ หนึ่งส่วนก็คือเอาหนึ่งร้อยห้าขวดไปหารสามนะครับ เพราะมันคือสามส่วนนะที่เหลืออยู่นะครับ เราก็จะได้เท่าไหร่ครับ เราจะได้หนึ่งส่วนนะครับหนึ่งร้อยห้าส่วนสามนี่คือหนึ่งส่วน แล้วเราก็กลับไปคิดที่เจ็ดส่วนครับ เจ็ดส่วน ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าส่วนสามคูณด้วยเจ็ดนั่นเองครับ ซึ่งได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ คำตอบเป็นขวดนะครับสองร้อยสี่สิบห้าขวด ดังนั้นโจทย์เขาถามว่าป้านวลขายน้ำดื่มไปกี่ขวดฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าดังนั้นป้านวลก็ขายน้ำดื่มไปเท่ากับสองร้อยสี่สิบห้าขวดนั่นเองครับ ตอบสองร้อยสี่สิบห้าขวดครับสำหรับข้อที่สี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จไปอีกหนึ่งหน้าครับสำหรับหน้าที่แปดสิบเอ็ดครับ